สวัสดีค่ะ
มานี่มานี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่หนูมาแล้วพี่ไปทางไหนคือบุมา
สุดจะได้มาขึ้นเลือดแต่บ่นี้
เสื้อก็ให้แล้ว
ปาดสุดแหม่โอ้โอ้แดดแดดมาทั้งพี่ สิไปงานดองทางไหนดิสิไปงานดองทางไหนเนาะสุดนี่เนาะ หมุนลูกหุ่นลูกหุ่นมันบักคัง สุดจะได้มางามแท้มื้อนี้เอิ้นหาไปก่อนว่างั้น
อันพี่เอ็ดดี้
โอ้เอ็ดดี้ เอ็ดดี้พี่เจ้าปาก มาเด้อมาเด้อ
มาพี่
ใส่ละคุณพ่อคุณแม่มา ฮะ
เจ้ามานี่โลด
อีพ่อกับอีแม่ใส่อยู่ใส่
พ่อแม่
ไปสวัสดีเพิ่นกันนะสบายดีเพิ่นกันนะบ่ทันได้เห็นหน้าคุณพ่อคุณแม่เลยเด้
บ่เห็นได้จังได้เมื่อคืนนี่ก็บ่อยู่ไหม
คอยบ่ได้อยู่
แล้วก็มาสองสามเถื่อ
บ่ไปพาไปหาเนี่ย
บ่ได้ยิน
มาเอ็ดดี้มา
ได้ยินข่าวว่าไปหาตัวเขาเจ้าบ่
ผู้ใด
จักแล้ว
บ่ได้ตัวก็
เขาเจ้าประกาศอยู่
ว้ายเฮาเอาตัวแต่
เว้ยอีหลี
สิตัวแนวใดเอาสู่ฟังกันน่ะ
เอ้าเขาเจ้าว่าอาจารย์น่ะไปตัวเขาเจ้าตัวลูกตัวเต่าเขาเจ้าคือว่าเป็นจังซั่น
อยู่ไส
เอ้าเขาประกาศอยู่ไหม หั่นป้ายอยู่อันแม่นะบ่แม่นบ่
เออ โอ้ยเว้าไปตัวไปที่ไปหวัดดีพ่อแม่ก่อนโอ้ยเออมัน ใส่ล่ะ ใส่อีพ่ออีแม่ข่อยอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ
เฮ้ยบ่อ้วนบ่อ้วนโอ้
สบายดีใส่ล่ะอีพ่อใส่ล่ะอีแม่ไผพ่อผู้ใดแม่เนาะบัดนี้เนาะ
อีพ่อ
โอ้พ่อสบายดีพ่อสบายดี
คุณแม่
อย่าลงพอเด้อ
เอ้าบ่แม่นแต่คนละพ่อ
อย่าลงพออันนี้พอยัง
อันนี้พ่อทั้งนี้เอออันนี้พ่อทั้งนั้นเนาะสบายดีเด้อพ่อเด้อ
ทั้งพี่พ่อฮัก
โถเป็นตะแพงเป็นตะแพงพ่อข่อยมาฮอดมาถึงแล้ว
คือจับมือสีแข้งคือยังคนประเทศอังกฤษ
เออ ก็จะหูจักกัน
โอ้ที่โอ้ทางเราเขาเจ้าต้องชี้แข้ง
แม่นต้องจับมือมันเป็นสัมพันธไมตรี
ใส่ไหม
เอาอันเฮาซักตากแดดอยู่พุ่น
เป็นไดพ่อมา ม่วนอยู่บ่มาเห็นลูกเห็นหลานทั้งนี้ม่วนอยู่ตัวพ่อเนาะ
ดีใจเลย
ดีใจเนาะพ่อเนาะ
เสือย่างบ่
ต่างกันบ่โอ้ทางพี่ดอกมันจังบ่นี่ ต่างกันบ่หมอลำทั้งพี่กับทั้งพุ่น
ยังอยู่
ต่างไหน
ต่างแนวไหน
จองตัวหนึ่ง
เวทีบ่
เวหนึ่งเวที
โดย
กับบัตรพร้อมเด้อบัตรยาวพร้อมบัตรยาว
โอ้โดย
เครื่องพร้อม
เครื่องเสียงเครื่องหยังนี่บ่พ่อเนาะฟืนไฟจังซี่เนาะพ่อเนาะ
ไฟ
โดย
ไซเอลนะไซเอล
ไปแม่ให้กินผมมาไปครับ
ยิ่งใหญ่อลังการเลย
โดย
สาวแหล่มากสาวแหล่
แต่ว่าทั้งบ้านเฮานี่เพิ่นบัด
มาเด้น้องเมย์
เพิ่นก็มีหลายอยู่ได้ลำเลือง
ก็มีหลายอยู่
เนาะ
แต่ละเวที
เมวิกา
คือจังคณะดังอยู่ทั้งพุ่นก็เอียงก็
ก็ดังเพิ่นก็ใหญ่
เพชรโชคไส้เนาะ
แม่นเพิ่นก็ใหญ่คือกัน
โดย
เนาะ
โอ้ยมันนี่คือม่วน
แต่ละเวทีมันก็บ่คือกันเนาะ
โดยพ่อโดยแม่นแล้วแม่นแล้ว
ก็ม่วนเบิดทุกเวทีแหละ
โดยพ่อโดย ก็คือว่าทั้งสองกรรมสองฝ่ายก็ฮักแพงกัน แลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมกันหมอลำมันก็คือกันแขนงเดียวกันเนาะพ่อเนาะ ดีใจเนาะลูกสาวได้มาอยู่หมอลำปีนี้เนาะ
โดยมาเห็นบอลอยู่บอลเช้าลูกสาวก็ดีมุกดีใจเด้
บ่คิดบ่คาดบ่ฝันบ่พอว่าลูกสาวสิมาจังซี่เคยคิดบ่
บ่ได้เคยคิด
บ่เคยคิดเลย พอลูกสาวได้มาอยู่นำหมอลำแล้วก็ รู้สึกมีแห้งใจ
มีแฮง
แฟนคลับ FC ฮักหอม
สอง
เบิ่งแย่ง
หนึ่งมาสองมาก็เห็นบ่อยู่บนเช้าลูกเต้าเขาก็มันอกมันใจเด้เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็เมื่อ ผูกคอต่อแขนนะ
โดย
คือหามเขาแค่กี่พอเขาได้ไป
ขอเป็นมาเป็นลูกเป็นเต้าสร้าง
โดย
วงสร้างนี่แหละ
นี่ละได้มาเยี่ยมมายามมาเห็นกับตากับพ่อได้มีแห้งใจเนาะพ่อเนาะ เออจีไรกันมาฝากไว้น้ำเพิ่นแล้ว เนาะพ่อเนาะ นั่นล่ะบ้านเฮามันก็บ่ลื่นกันดอกทั้งสารคามทั้งนั้นก็อันเดียวกันล่ะตั้งแต่เว้าก็ยังเว้าคือกันอยู่เนี่ยไอ้เนาะพ่อ มันคันบ่มีน้ำโขงกันเนี่ยมันไปกันง่ายอยู่เด้ขี่รถรวยๆขนาดมีน้ำโขงกันเพิ่นยังเฮ็ดขัวเนาะเฮ็ดขัวเที่ยวไต ใส่ละอีแม่บ่ นี่เนาะอีแม่เนาะโอ้สบายดีอีแม่ เป็นจังได๋มาเห็นหน้าลูกหน้าเต้าได้มาอยู่บ่ลองบ่ลำคณะใหญ่
ใจหลายเนาะ
ดีใจหลาย
สุขทุ่มกันเนาะ
หมอแถวนี้หมดหลายเติบ
ย่ำ
บ่ปะคำหลาโดย
ย่ำไล่สดกับเบิ่งกันสนั่นทั้งคนน้องแม่เนาะ
เบิ่งม่วน
คือคืนกระดาษยังว่า อีแม่ได้มาเล่นมาเที่ยวมาเยี่ยมมายามเนาะแม่เนาะ
เพิ่นติดธุระ
เกี่ยวเขาละพี่ เงี้ยว่า
แต่ของเขาเนี่ยเขาดัดธรรมชาติ
มาแต่นี่ได้บุญส่งหรอกกินบุญส่ง
ตามเพิ่นยก
แมน
ถามเพิ่นถามได้
พากันเอารถหยังมาล่ะแม่
รถตู้
เอารถตู้เนาะแม่เนาะเอามาแต่ผลเลย
คำหลาเสาให้
โอ้จ้าแม่จ้าจ้า นี่ละบัดนี้ก็จะได้เบิ่งลูกเบิ่งเต้า
มาแต่ หาหลวงปู่นี่อยู่วัดไฟประสิทธิ์
โอ้
เอาอันซาตู้แม่ตากแดดอยู่
มื้ออื่นนี่ก็สิได้เบิ่งลูกเบิ่งเต้าแสดงจริงมื้อแรงก็สิได้ซ้อมใหญ่ได้บัดนี้ มาคุ้มขนาดได้เบิ่งสองมื้อเลย
มันพุ่งออกมา
ประมาณ1 ทุ่มบ่มาคืนนี้
โดย
ก็เข้ามาสมัครงานแล้ว
เจ๊ขาวเซโน่เพิ่นมาแต่เมื่อวานบ่ได้เห็นเพิ่นอยู่เมื่อวานเจ๊ขาวเซโน่
ก็มาพร้อมกันแล้วก็เจ๊ค่ะแต่มาคนละอัน
จ้าจ้าจ้า
เป็นอารมณ์
XL แต่ว่าใส่แล้วมันจะ
เอานี่คือคุณแม่นะครับน้องคุณแม่น้องคำลา อันนี้กับคุณพ่อ ทางพี่กำลังสัมภาษณ์กันอยู่สันนิเดียวนี้เอา ต้อนรับอีพ่ออีแม่สุขูสุคนเนาะอายไส้นะครับที่มาเยี่ยมมายามทีมงานหมอลำเพชรลำเพิ่น
อันเป็นในน้ำท่วมบ่ครับทางบ้านมุเจ้า
ว่าจะไปหาถามได้จังสันเต้ไปจังไหนไก่เป็นตะต้มเสียบบ่จังสันตัว
แม่เอ้ยสิเมื่อเกี่ยวเขาคอยก็คืออยู่
จะได้ไปถามน้ำท่วมแม่ไปจังไหนไก่ต้มเสียบบ่จังสันตัว
เอาเพิ่นมาเห็นค่ะเห็นข้าเห็นหน้าเห็นกันเมื่อต้องถามเขาดิถามเขาน้ำถามเขาทางป่าถามเขาหน้าถามเขาทางเขาถามเขาเจ้าว่ามีแฟนแล้วไปคือว่ามีแต่สู้เคียงข้างแล้วไปเนาะเพิ่นไปจังซั่นตัว
มันต้องเว่าเป็นผาป้า
นั่นล่ะพวก
ผาหยาผาหยา
นี่ล่ะหากันเพื่อกันคิดฮอดกันไปจังได๋มาหากันมันบ่แม่
ดีแหละดีดี
ฝนตกมันยังมีมือเอียนกบกินเดียนยังมีมืออินบัดว่าข่อยคิดฮอดเจ้าบ่มีมือสีอิ่มเปลี่ยนแม่เอ้ยจังซั่นล่ะจังได๋มาหากัน
คือจังเฮากินข้าวเฮากินน้ำก็อิ่ม
ถูกต้องบ่ไปอิ่มพุ่นเขานั่นผู้บ่กิน โคนละก็จับจองมาใส่กันเนาะหากินกิน
นางเอ้ย
นางเอ้ย อย่าซ่าเด้อพอแต่เราก็
ดีใจเว้ยไปได้อีพ่ออีแม่มาหา
ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะอีพ่ออีแม่
อุ่นใจแล้วจักหน่อยไอ้อดีตแล้วก็ตีบ่ได้แล้วหยอกบ่ได้แล้ว
บ่ ตะกี้
บ่ได้
แล้วมาจับหันจับนี่
นี่
โอ้ยเอาละเด้อบัดนี้รถทั่ว
บ่ได้
บ่ได้เด้อบัด
อยู่บ้านเพิ่น สิไปซูนกันบ่ได้เด้อยู่บ้านเพิ่นได
ไม่ว่าปลาไม่ใช่โทษได้แม่ข่อย
เพิ่นมาปรับใหม่ว่าจักนี่
โอ้ยเจ้าเจ๊บ่ได้ข่อยข้างย่านอยู่
จะไปหาซูนแม่ลูกสาวเพิ่นนั่น
โอ้ยเขาแจ๋ซื่อๆเขาจังสิซื่อๆแจ๋มือซิมจังซิมจังสิซื่อๆโอ้ยเป็นหูพอนะ
บ่ได้มันสิเป็นหู
อยู่บ้านเฮาเอิ้นหยังก็ผิดผี
ผิดผีเด้
ผิดผีเด้บ่แม่นผีธรรมดาเด้
ผีหยัง
ผีไห้
จับแขนเชลาน
นั่นจับมือเสียแสนจับแขนเสียล้านพุ่น
ปาด
จับมือเสียแสนจับแขนเสียล้าน
อันจับหมองอื่นนี่
จับหมองอื่นบ่เสีย
ว้า
นั่นเห็นบ่อีพ่อ
จับหมองอื่น
จับหมองอื่นบ่เสีย
แม่นบ่พอ
กันสิว่าแบบโบราณบักปอบมันก็จับบ่ถือหม่องเขาเจ้าว่า
มาอยู่นี่กันอบอุ่น
เอาเว้าน้องหัววนเด้อพี่น้องเด้อต้อนรับอีพ่ออีแม่เพิ่นนะครับมื้อนี้นะครับอ้ายชายก็มาตั้งแต่
คือกันนั่นทีแหละ
อันบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ครับอันนี้อ้ายชายใหญ่เฮามาแต่บุรีรัมย์นะครับมื้อแลงเพิ่นก็สิมาเบิ่งทีมงานเฮาซ้อมเนาะอ้ายเนาะ
เบิ่งฮอดพุ่นละ
เบิ่งฮอดมื้อเปิดวงพุ่นเนาะ
เปิดวงพุ่นละ
มื้ออื่นพร้อม ครับเอาโอเคโอเค บรรยากาศเป็นกันเองพี่น้องนะครับม่วนม่วนตัวทีมงานเฮา
เอาอันนั้นคือมันเป็น
ทีมงานเฮาในม่วนนะครับ
ม่วนอยากมา
เป็นกันเองตัวพอ
มันม่วนยังไงอยากมาเนี่ยแหละเป็นกันเอง
เป็นกันเองเป็นแบบบ้านๆนะเป็นแบบไทบ้านเฮานี่ล่ะม่วนๆกัน ครับผม
เอาเคยเห็นบ่ครับ
เอาอีแม่เท่านั้นกับบ้านน้ำกันบ่นะแม่ โอ้ยบ่ทันได้ไปเยี่ยมยามเพิ่นได้ไปเบิ่งทางพุ่นก่อน
ก็เสี่ยวนี่
โอ้อันนี้เสี่ยวอีพ่อเนาะครับเนาะโอ้สำบายดีเด้อพ่อเด้อสำบายดี โอ้ปากันบ่ได้เลย มานำกันตลอดเลย นี่
ทุกหรือสุขก็ไป
โดยลูกนั้นอยู่อันอยู่บ้านปากซองเมืองสองคอน พ่อลุงนั่นสิฮู้จักอยู่ที่วงดนตรีหนุ่มแสงเดือนน่ะนั่นพ่อลุงอ้ายอีพ่อแต่ว่าอันพ่อเฮานี่เสียแล้วล่ะ เสียแล้วอยู่บ้านโศกไส้ บ้านออกไปทาง อันออกไปทางบ้านแบงละหาน้ำลงไปทางนั้นล่ะเงื่อนเฮาก็อยู่เลาะๆนั่นล่ะก็มีแต่น้องอยู่ เพราะว่าแม่ก็มาเฮ็ดเวียกกรุงเทพไปได้แม่ใหม่แต่ว่าได้น้องอีก4คนอยู่หั่น เฮาก็มาอยู่นำแม่เฮาอยู่ไทยพี่อยู่เขมราฐ แล้วก็มาได้ พ่อใหม่อยู่พี่คือกันต่างคนต่างได้พ่อใหม่แม่ใหม่
เป็นได้ได
เล่าเรื่องให้เพิ่นฟังเพิ่นจันอยู่อันเมืองยานจำพร
ใกล้กันกับเมืองกัน
อันของข่อยอยู่สองคน
ใกล้กันบ่ครับ
ใกล้กัน
นี่เมื่อวานนี่เขาเจ้าติดป้ายประกาศเราอยู่
นั่น
เอาเขาเจ้าว่า
เอาอีกแล้วว่าท่านจบอยู่
อาจารย์ร้อยไปหาตัวลูกเขาเจ้า
นั่นเป็นตัวลูกไผอีกเนาะบัดนี้
ไปตัวลูกเขากินขนมไปเจอบักพริกมันเผ็ดเขาก็เลยให้ข้อ
โอ้เขาเจ้า
เรื่องนี้อยู่บอกเป็นเรื่องนี้ เห็นบ่ต้องทำกันเลยคนสิอำมานะคนได้มันผีสิมาหาอำกัน
อยู่หันนะหนูก็คิดว่าอาจารย์ร้อย
ประกาศจับอ่ะ
ประกาศจับ
โอ้ย ประกาศนั่นอาจารย์ดน
เอาพอ
ขึ้นป้ายนั่น
เอากระนาคือกันไหม
ว่าโอ้จะได้ไปคืออาจารย์
เด้อพ่อเอ้ยน้ำกินครับ กินน้ำกิน
เฮ็ดคือซื้อมาเถอะ
บ่น้ำเพิ่นน่ะ เอาคันบ่สูตรให้เขาเจ้าบ่กินเนาะ
เพิ่นก็เห็นอยู่ อยากอามือกันนี่ล่ะ
พอดีแม่พรเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปอันไอ้ซื้ออันของว่า
ครับครับเอาเดี๋ยวไปทักทายอีแม่ทั้งคนก็เด้อบัดในเด้อขออนุญาตบาดคำสบายดีแม่สบายดี สบายดี
ลูกข่อยจะมาบอก
มาเยี่ยมมายามกันมาเบิงมาตุ่มมาโฮมกัน ลูกอยู่บ้านปากซองเด้อสองคอนสวรรณเขตเฮานี่ละ แม่นแล้วแม่นแล้วแม่แม่นแล้ว วงของพ่อลุงนั่นกะวงหนุ่มเสียงเดือนคันเคยเห็นไปเสียบไปงานแถวนั้นก็สิเห็นอยู่ว่าจัก เป็นวงลำวงเก่าซุมื้อก็สิเป็นวงสตริงวงหยังล่ะ จ้าโดย
พยาบาลสิซื้อว่ามาเลี้ยง
โดย
ข่อยเด้อสิเลี้ยงอ่ะ
แม่นแล้วแม่แม่นแล้ว
แม่ก่อน แม่ก่อนแม่ติ๋วสิเลี้ยงทาง
อันนี้พี่สาวพี่พรเพิ่นสิอันผู้สิเลี้ยงงัวได้พี่น้องเด้อนะครับงัวน่ะของพี่อัน
พี่รูปทอง
ของพี่รูปทองแต่ว่าเพิ่นสิเอาให้อีกอยู่ได้เพิ่นไม่ท่านมีเวลาว่างสิคุยกันไว้อยู่
เพิ่นเว้าให้แม่ฟังอยู่เพิ่นว่าเฮาจะเอาตืมกันมันจังบ่ได้ไปจ่ายเที่ยว
ครับแม่นครับเอาเที่ยวเดียวอัน
เที่ยวให้มันได้
เนาะ
3-4 ตัวหา
เดี๋ยวเพิ่นจังสิโทรหาผมอีกเทื่อนึงดอกแต่ว่าสองแม่ลูกเพิ่นซื้อไปแล้วครับเพิ่นจะได้
เลี้ยงไว้หันซะก่อน
จ้าจ้า
ยามนี้มันยาบ่อึดดอกเพราะว่าให้เพิ่นแล้วธุระของเพิ่นซะก่อน
ครับผมเฮาแล้วงานเดี๋ยวเพิ่นจะโทรหาผมอีกเทื่อนึงดอกเนาะ คันแม่นไปทางกุชินาไล่ไปบัวขาวกับแล่นลัดไปมุกรถ ลงมุกไปกับบ้านผมประมาณ60 โลจากมุกไป ครับมันบ่ได้อยู่เขตอุบลเด้มันอยู่เขตอำนาจบ้านผมน่ะ
เพิ่นว่าให้ฟังอยู่
เขมราชเขมราช บ้านง่อยฟังคือกันนี่แหละแม่ บ้านง่อยฟังเขมราชข้ามไปกระทาประซุ่ม โดยแม่โดย ข้าม
เห็นแล้วก็รอเนาะ
โอ้ยขอบมกขอบใจได้หลายอีแม่เลย ส่งผมมันกวนแน่เนาะแม่เนาะไว้สรุ่น แม่นยังเองถ้าทำมาเสียงดังแท้ กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะอีแม่เนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะโดย นี่ละบ้านเฮาครับบ่ต่างกันดอกครับตั้งหุ่นเนาะ คือกันนั่นล่ะ บ่ต่างได้แม่ มันคือกัน ฮีตข้องประเภทนี้คือกัน
จะเลื่อนกันไหน
ฮีตข้องประเภทนี้ก็อันเดียวกันนั่นล่ะ
ทางซีเลนนะคะ มาทางซีเลนกัน
แต่ถนนหนทางนั้น มันก็มีอยู่ดอกทั้งพี่ทั้งพุ่นก็สิต่างกันหน่อยเดียวดูแต่ว่าเหตุความประเพณีคือกันเบิด ไปมาหาสู่กันหักแพงแบ่งปันกันคือเก่าหั่นล่ะ โอ้ทางพุ่นขึ้นไฟแล้วพี่น้องทางพุ่น
เบิ่งเนาะมาอยู่ฝั่งพุ่น
นั่นพร้อมแล้วบาดนี้เพิ่นจะได้ซ้อมแล้วเด้บาดนี้ เอาแม่พักผ่อนตามอัธยาศัยเด้อแม่เด้อนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงจังไปเบิ่งน้ำกันเฮามื้ออื่นก็เป็นเปิดวงแล้ว
ท่านลาเพิ่นจะเป็นบายระบบเพิ่นเอิ้นแล้ว แม่ใช่ทุกคนเลย
เอาจังว่ากันบัดนี้
โอเคค่ะ เอาไปทำภารกิจของเราต่อ
อยู่บุรีรัมย์พี่
โอ้ยคนละคนคนละทางโอ้ยคนละคน
มากิน
เออ
เอาไปว่ามันจะมาแต่ประเทศลาว
สิไปพู้นบ่บาดนี้บ่ ไป ไป ไป
ไปหยัง
ไปซ้อม เพิ่นเอิ้นแล้ว
อ๋อ ไปรันสคริปต์
ไปรันสคริปต์ ฮอดคิวเจ้าของไป
ยังมั้ง
มันแดดไปได้ทั้งนั้น
บ่ฮู้ว่า
มื้อนี้ฟังฟ้าแจ่มใสดี
แล้วจังถ่ายเพิ่นเอิ้น เนี่ย อันนี้เพิ่นกำลังรวมพลแดนเซอร์ ฮะ
ทุกระบบ
ทุกระบบ เออ ทุกระบบ แม่ สุคนนั่นแหละ แม่ เอา ไปสั่น ไป ไป เอ็ดดี้เฮา เตรียมทีมงานกันไปเฮา
เดี๋ยวต้องไปเบิ่ง
เออ เอาสั่นล่ะครับ เดี๋ยวลูกสิไปเบิ่งนำเพิ่นก่อนบัดนี้ ไปซ้อมนำเพิ่นก่อนครับผม โอเคครับ สบายดี
สวัสดีเด้อแม่เฒ่าเอ้ย